เรามาเปรียบเทียบตัว facade สมัยต่างๆที่เราเรียนมาในสมัยกอธิก นะที่นอตเทอร์ดามเราจะเห็นเลยว่า facade จะค่อนข้างหนาแล้วใหญ่มีหอคอยคู่สองอัน อันนี้เป็นลักษณะเด่น ของ facade นะมีหอคอยคู่ทำเป็นหอระฆังนะครับมี rose window อยู่ตรงกลาง อ่ามี rose window อยู่ตรงกลางตัวซุ้มมีสามซุ้มในขณะที่สมัยเรเนซองส์อาจารย์นายกตัวอย่างโดยการนำ facade ของอัลเบอร์ติมา เราจะเห็นว่าตัวซุ้มสามซุ้มยังคงปรากฏ แต่ก็ไม่ได้เคร่งครัดเท่ากับสมัยกอธิก ตัวซุ้มจะเป็นครึ่งวงกลมแบบสมบูรณ์ นะจะมีการนำ pediment มาใช้ในการประดับ facade เห็นไหมแล้วก็จะมีการทำเสา pilaster วางอยู่ อ่า นอกจากนี้นะครับในตัวงาน facade ของอัลเบอร์ติเนี่ยสิ่งที่สำคัญของเขาก็คือตัว S core ก็คือตัวนี้ตัว S core ตัวนี้ ซึ่งก็ส่งอิทธิพลไปสู่งานของในสมัยบาโรก คือ Church of Gizeh ก็ยังคงมี S core นะแต่เห็นได้ว่าความแตกต่างก็คือการประดับประดาของ facade สมัยบาโรกที่ Church of Gizeh เนี่ยจะมีมากกว่าในสมัยเรเนซองส์ตัวเสา จะมีการ เพิ่มตัวคอลัมน์เสาที่มันมากเกินความจำเป็น รวมถึงตัวซุ้มทางเข้าเห็นไหมครับก็จะไม่ได้เคร่งครัด เป็นครึ่งวงกลมเหมือนสมัยเรเนซองส์ก็จะเป็นเสี้ยววงกลม แล้วก็นอกจากเสี้ยววงกลมแล้วเนี่ยก็มีสามเหลี่ยมเสียบเข้าไปอีก นะครับก็แสดงให้เห็นถึงความ การเพิ่มเติมในรายละเอียดนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้คือความแตกต่างระหว่างสาม facade ในแต่ละสมัยต่างๆนะครับที่ไล่เรียงมาตั้งแต่สมัยกอธิก เรเนซองส์แล้วก็บาโรก นะครับเราจะได้เอาไปเปรียบเทียบดูสไตล์แล้วเวลาเรามองตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยเราจะได้สามารถแยกแยะออกได้ว่าสถาปัตยกรรมนี้สร้างขึ้นในยุคสมัยไหน นะครับอาจารย์ก็เอา ภาพมาเปรียบเทียบให้ดูเพื่อที่เราจะได้รู้ในในรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับฟาซาดในสมัยต่างๆนะครับ